รอใครจ๊ะ
รอพ่อครับ วันนี้ต้องจ่ายค่าเทอมแล้วครับ
เดี๋ยวพ่อก็มาแล้วมั้ง
โอ้ยเศรษฐกิจแย่อย่างนี้ลำบากกันทุกคนแหละลูกค้าก็ให้มันเลิกเรียนแล้วแหละ
ที่ลำบากกันแบบนี้ ก็เพราะพวกเราไม่ได้เรียนหนังสือไงข้าถึงอยากให้ลูกได้เรียนสูงๆจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนพวกเราอ่ะ รู้แล้ว ว่าจะต้องทำยังไง
สวัสดีค่ะ ให้เราช่วยคุณนะคะ
ที่ Quick Leasing เราทุกคนพร้อมอยู่เคียงข้างคุณในทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องใดๆ
เรียบร้อยแล้วค่ะ รีบไปนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน
ขอบคุณมากนะครับ ลูกผมมาเรียนเก่งโตขึ้นอาจจะให้เป็นหมอเลยครับ
ผมตกได้ที่หนึ่งดีใจมากเลยครับ
เก่งมากเลยลูกมาลูกไปกัน
ให้เราช่วยคุณนะคะ